สวัสดีค่ะ เกียรตินะคะคุณซุ่นที่นัดคุณซุ่นไว้เรื่องฝากขายอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ
ใช่ ผมเองก็มีอสังหาอยู่ จำนวนหนึ่งซึ่งก็เลย กำลังมองหาในหน้าที่มีความน่าเชื่อถือแต่ที่ผ่านมาที่เจอมาก็คือแต่ละคนบางทีก็สามารถฝากขายได้บ้างหรือบางคนก็ ขาดความมั่นใจตรงนั้นก็เลยอยากที่จะสบายใจเลยครับ
ใจนะคะว่าการตัดสินใจเรื่องฝากขายอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณซุ่นอันนี้นะคะ วันนี้เกดนำบัตร TPQI มาให้คุณซุ่นดูนะคะ ซึ่งบัตรเนี้ย แสดงให้เห็นว่าเกดเป็นนายหน้าที่ได้รับรองรับมาตรฐานสากลจากองค์กรภาครัฐ มีบัตร TPQI ทำให้เกดแตกต่างจากคู่แข่งพอมาแสดงความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์วิชาชีพของนายหน้าด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดคุณซุ่นจะรับการบริการพิเศษจากมืออาชีพที่มีมาตรฐานทำให้คุณซุ่นมั่นใจได้ว่าทุกขั้นตอนจะถูกต้องได้รับข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะ
อ่าโอเคขอสอบถามได้ไหมครับ ก่อนที่จะมีบัตรนี้เราต้องขายมาแล้วกี่เคสครับ ครับเท่ากับว่าก่อนที่จะมีใบนี้ได้ทางเราเองจะต้องยืนยันได้ว่าเราเป็นมืออาชีพในด้านอสังหาจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก่อนที่จะสมัครเนี่ยเราต้องมีใบ cert ที่เรามาอบรมจากที่อื่นมาก่อน
อืม
เขาถึงจะให้เราสมัครได้ค่ะ
ครับโอ้รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยพอได้เห็นใบนี้เนาะก็ ยังไงที่ดินผมขออนุญาตฝากไว้กับ ทางพี่เกดด้วยแล้วกันนะครับ
ยินดีค่ะ
นี่ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีมากเลยค่ะที่จะดูแลคุณซุนนะคะ